สวัสดีค่ะร้านผ้าอ้อมซักอบรีดนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาสอนวิธีการพับผ้าห่มแบบนี้นะคะให้กลายเป็นหมอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือให้คุณผู้ชมนะคะจับที่บริเวณมุมของผ้าห่มแบบนี้นะคะแล้วพับเข้ามานะคะ
ยาวไป
เมื่อพับกลับมาแล้วนะคะก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็พลิกส่วนนี้นะคะให้ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะก็คือจับเฉพาะส่วนนี้นะคะ แล้วพลิกกลับมาให้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ความกว้างของส่วนนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของหมอนที่เราต้องการนะคะ จัดสองฝั่งให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็พับผ้าห่มนะคะให้เป็นสามส่วนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ม้วนที่ชายผ้าห่มขึ้นมานะคะ
เบิ่งติล่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ดึงส่วนที่เราพับไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะขึ้นมาเก็บแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนจากผ้าห่มเป็นหมอนแล้วนะคะ สำหรับวิธีการพับผ้าห่มให้เป็นหมอนก็จบเพียงเท่านี้ขอคุณพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ
สวดสวด